สมรรถนะที่ 5 การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน และนำ AI มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในศาสตร์ของตนเองได้ คือการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนการสอน เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากในยุคปัจจุบัน เช่นเดียวกับการที่เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้ที่นี่ การใช้เทคโนโลยีจะช่วยให้กระบวนการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในหลาย ๆ ด้าน เช่น การเข้าถึงข้อมูลและการเรียนรู้ นักเรียนหรือผู้เรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย และรวดเร็วจากทั่วโลกผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น การใช้เว็บไซต์การศึกษาออนไลน์ หรือคลิปวิดีโอการเรียนการสอนใน YouTube การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน เทคโนโลยีช่วยให้นักเรียนและอาจารย์สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกันได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางอีเมล แชทออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มการทำงานร่วมกันอื่น ๆ เช่น Google Docs หรือ Microsoft Teams การจัดการเวลาและการเรียนรู้ เครื่องมือและแอปพลิเคชันต่าง ๆ ช่วยให้นักเรียนสามารถจัดการเวลาและตารางการเรียนการสอนของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ปฏิทินออนไลน์ และแอปพลิเคชันการจดบันทึก การสร้างสื่อการเรียนการสอนที่น่าสนใจ อาจารย์สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อสร้างเนื้อหาการเรียนการสอนที่น่าสนใจและมีประสิทธิภาพ เช่น ซอฟต์แวร์สร้างวิดีโอ แผนภูมิและแผนผังความคิด และการสร้างการทดสอบออนไลน์ การติดตามและประเมินผล เทคโนโลยีช่วยให้การติดตามและประเมินผลการเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการใช้ซอฟต์แวร์และการจัดการเรียนการสอน LMS หรือเครื่องมือการสร้างทดสอบออนไลน์ เป็นต้น การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเรียนการสอนไม่เพียงแต่ช่วยให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังสร้างประสบการณ์เรียนที่น่าสนใจและเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับนักเรียนและผู้เรียนทุกคนด้วยดัชนี เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ใช้ในการศึกษามีบทบาทสำคัญ ในการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับความรู้อย่างกว้างขวาง และเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้ง่ายขึ้น นี่คือบางตัวอย่างของวิธีการที่เทคโนโลยี ICT มีบทบาทที่สำคัญในการศึกษา การเข้าถึงข้อมูลและเนื้อหาการเรียนการสอน นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลทางการศึกษาที่มีคุณภาพจากทั่วโลก ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้น ด้วยเว็บไซต์การศึกษาออนไลน์ ฐานข้อมูลทางการศึกษา หรือหนังสือออนไลน์ ที่สามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลาที่สะดวกสบายสำหรับนักเรียนทุกคน การสื่อสารระหว่างอาจารย์และนักเรียน อาจารย์และนักเรียนสามารถสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น อีเมล แชทออนไลน์ หรือแพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อสนับสนุนกระบวนการการเรียนรู้ และการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน การสร้างและแบ่งปันเนื้อหาการเรียนการสอน อาจารย์สามารถใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อสร้างเนื้อหาการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการของนักเรียนได้ รวมถึงการสร้างวิดีโอการสอน แผนภูมิ และโมเดล ซึ่งสามารถแบ่งปันได้ในรูปแบบออนไลน์ การสนับสนุนกระบวนการเรียนการสอนแบบ Interactive เทคโนโลยี ICT ช่วยให้สามารถนำเสนอเนื้อหาการเรียนการสอนแบบ Interactive ได้ ซึ่งสามารถปรับใช้ได้ตามความต้องการของนักเรียน และสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน การจัดการและประเมินผล การใช้เทคโนโลยี ICT ช่วยให้สามารถจัดกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การใช้ระบบจัดการเรียนการสอน หรือเครื่องมือการสร้างทดสอบออนไลน์ เพื่อทำการประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการศึกษา ช่วยสร้างเป็นสภาพแวดล้อมการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น และสนับสนุนการเรียนรู้ที่ทันสมัยทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์เรียนรู้ที่สมบูรณ์ และมีคุณภาพมากขึ้นได้ หากโรงเรียนไม่มีเทคโนโลยีดิจิทัล หรือมีการใช้งานเทคโนโลยีน้อย สามารถพัฒนาและแก้ปัญหาได้โดยการดำเนินการตามขั้นตอนเหล่านี้การทำความเข้าใจและการวางแผน ทำการสำรวจและทำความเข้าใจเกี่ยวกับความต้องการ และที่มีของโรงเรียน นำเสนอ หรือสะสมความคิดเห็นจากสมาชิกทุกคนในหมู่ชุมชนการศึกษา เพื่อให้ทราบถึงการต้องการของทุกคน ในการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและอุปกรณ์ การฝึกอบรมและการพัฒนาทักษะ จัดฝึกอบรมและการสนับสนุนในการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี ให้กับบุคลากรทางการศึกษา นำเสนอหลักสูตรหรือเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนรู้ การสนับสนุนฐานข้อมูลและทรัพยากร พัฒนาสำนักงานที่ใช้งานได้ต่อเนื่อง และตลอดเวลา เช่น ระบบสารสนเทศผลงาน สมรรถนะดิจิทัล ที่นักศึกษาครูควรมี เพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีในการสอน และการบริหารจัดการชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถแบ่งออกเป็นหลายด้านได้ดังนี้ ความรู้และทักษะในการใช้เครื่องมือเทคโนโลยี ครูควรมีความเข้าใจในการใช้งานคอมพิวเตอร์ โปรแกรมและแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสอน เช่น การใช้เว็บไซต์การศึกษา โปรแกรมสำหรับสร้างเนื้อหาการเรียนการสอน และการสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต การนำ AI มาช่วยจัดการเรียนการสอน สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมาก นี่คือวิธีการและประโยชน์ที่ AI สามารถนำมาใช้ในการศึกษา การเรียนรู้ที่ปรับตัวได้ ปรับเนื้อหาตามระดับความสามารถ ระบบ AI สามารถวิเคราะห์ ความสามารถและความต้องการของนักเรียนแต่ละคน และปรับเนื้อหาการบ้าน หรือแบบฝึกหัดให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน การติดตามความคืบหน้า AI สามารถติดตามความคืบหน้าในการเรียนรู้ของนักเรียน และเสนอแนะเนื้อหาหรือแบบฝึกหัดเพิ่มเติมตามความต้องการ การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน วิเคราะห์ผลการเรียน AI สามารถวิเคราะห์ผลการเรียนของนักเรียน เพื่อหาจุดอ่อนและจุดแข็ง และเสนอแนะแนวทางการปรับปรุงการสอน การประเมินผลและการทดสอบ AI สามารถสร้างแบบทดสอบที่มีประสิทธิภาพ และประเมินผลการเรียนของนักเรียนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การสื่อสารการเรียนการสอนที่น่าสนใจ การสร้างเนื้อหาที่เป็นมัลติมีเดีย AI สามารถช่วยสร้างสื่อการเรียนที่มีภาพ เสียง วิดีโอ และ interactive ที่น่าสนใจ การสร้างสื่อการเรียนรู้แบบเสมือนจริง AI สามารถใช้ร่วมกับเทคโนโลยี VR หรือ AR เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เสมือนจริง การลดภาระงานของครู การจัดการชั้นเรียน AI สามารถช่วยจัดการและติดตามพฤติกรรมของนักเรียนในชั้นเรียน การช่วยตรวจข้อสอบ AI สามารถช่วยตรวจข้อสอบและให้ผลคะแนนอย่างรวดเร็ว ลดภาระงานของครูในการประเมินผลการเรียนของนักเรียน การนำ AI มาช่วยจัดการเรียนการสอน สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนและการเรียนรู้ ช่วยให้ครูสามารถมุ่งเน้นไปที่การให้คำแนะนำและการพัฒนาทักษะที่สำคัญของนักเรียนได้มากขึ้น